สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไป โอ้แดดแรงมากนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็มาถึงแล้วนะฮะ โรบินสันสกลนครนะครับผม พาป้าสวนผักนะฮะมา ทำธุระนะครับผม แล้วก็เจ้ยก็จะกลับ กกตูมนะฮะ ก็คือว่าแอดมินเนี่ยนะครับเขาเดินทางมาจาก สี่กอนะฮะมาพร้อมกับ ลูกชายย่าชิเนาะนะครับ มาส่งแอดมินที่นี่นะฮะ แต่เจ้ยก็จะ ไปกับเขากลับไปที่กกตูมเนาะนะครับ กี่ชั่วโมงจากนี่กลับบ้านเนี่ย
โอ้มันไม่นานหรอกมันไม่ไกล
มันใกล้เนาะ
แค่40 โล
ถ้าเรามาจากสี่กอนมาถ้าเรามาจาก จำปาดงเนี่ยเกือบ2 ชั่วโมงแต่เขามาเนี่ยแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียว
นะครับ คลิปก็ยังไม่มีอะไรลงใน FC นะก็เดี๋ยวจะตัดคลิปทำงานตอนช่วงเช้านะฮะ มาต่อนะยังไงก็ช่วยรับชมให้กำลังใจด้วยนะครับผม เมื่อกี้นั่งรถมาหลับกันหมด หลับแม้กระทั่งคนขับด้วยนะ พี่เสือก็หลับผู้โดยสารทุกคนก็หลับนะฮะ ที่โรงพยาบาลก่อนเนาะเมื่อกี้แล้วก็เลยมาที่ โรบินสันที่หลังนะฮะแม่ดาก็ไปรับยานะครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่โมงนะจะได้กลับพร้อมเราไหมหรือจะได้นั่งรถกลับเองนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะอย่าลืมติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ นะครับวันพุธก็ลดไปแล้ว1ก็เหลืออีก58แล้วนะเผลอๆก็จะมีอีกหลายคนที่เขานะเกิดวัน นะวันพุธเนี่ยนะฮะก็จอสั่งจองมานะไม่ว่าจะเป็น YouTube เองนะฮะ FC นะฮะหรือญาตินะอย่างพี่เสือเนี่ยพี่เสือก็อาจจะนะ จองให้คุณแม่เองเนาะนะฮะคุณแม่เกิดนะวันศุกร์นะพี่เสือก็ต้อง นะฮะ ไปจดให้จุดให้คุณแม่นะตรงวันศุกร์ด้วยเนาะนะแล้วก็คุณพ่อนะรู้สึกจะเกิดวันพฤหัสนะฮะตรงนู้นนะฮะพี่เสือก็ต้องนะวิ่งไปจุดให้คุณพ่อทางนู้นด้วยนะฮะอันนี้คือเผื่อไว้นะถ้ามีเวลานะ <laughs> แต่ถ้าสมมตินะไม่มีเวลานะฮะอันนี้ก็เหมือนกับไอเดียที่พี่เสือได้พูดไปตะกี้นะว่าเราอาจจะนะฮะ ให้นะครับตัวแทนนะอาจจะเป็นเด็กนักเรียนนะฮะประถมหรือมัธยมนะฮะ แต่งชุดสีขาวนะเหมือนกันหมดยืนประจำอยู่นะฮะ จุดเทียนมงคลนะในแต่ละวันแต่ละวันเนาะนะครับผมนะก็ นะคาดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะ YouTube คงจะ ถือกล้องวิ่งวุ่นไปนู่นไปนี่นะฮะ อาจจะไม่ได้มาจุดให้กับ FC เนาะนะฮะอันนี้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแค่ไอเดียเสือพาไปคนเดียวนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ เบอร์โทรพี่เสือนะแล้วก็ ID ไลน์เลขเดียวกันนะครับผมนะแอดมินน้อยได้พิมพ์เข้ามาแล้วเป็นระยะระยะนะครับ <coughs> สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ กดไลค์แล้วหรือยัง อย่าบอกนะว่าลืมกดไลค์ให้เสือพาไปนะฮะ ฟังพี่เสือโมเพลินนะ FC เนี่ยนะอาจจะไม่ได้กดไลค์นะกดไลค์ด่วนกดไลค์ด่วนกดไลค์ด่วนนะครับ ท่านใดสนใจจองเทียนประจำวันเกิดนะเทียนมงคลนะฮะ ประจำวันเกิดนะทักไลน์พี่เสือมาเนาะนะเดี๋ยวลงไลฟ์เราจะมานะ อะไรนะ list รายชื่อนะฮะแล้วก็บอก FC ว่า นะวันจันทร์ผ่านพี่เสือมาแล้วนะ3ท่านนะวันศุกร์นะแอดมินน้อยนี่ แอดมินน้อยอย่าลืมสั่งจองมาด้วยนะฮะแอดมินน้อยของเรานี่เกิดวันศุกร์พี่เสือจำได้นะอย่าลืมสั่งจองมาด้วยเนาะนะครับ เทียนมงคลประจำวันเกิดวันศุกร์สีฟ้านะฮะ <coughs> สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนที่พี่เสือจะไปถูศาลานะครับ นะเทียนมงคลประจำวันเกิดนะที่จะมีการจุดนะครับผมนะ แต่ของเขาเนี่ยเขารวมไว้ที่แท่นพิธีถูกไหมฮะแต่ของเราเรามีนะ นาคบริวารประจำ นะวันเกิดแต่ละวันแต่ละวันนะเราก็เลยจะมาจุดแยกนะครับผมนะ ตอนนี้คุณลุงคุณป้านะฮะก็ได้รับเกียรติมาจุดเทียนแล้วนะครับผม นี่นะฮะการจุดเทียนประจำวันเกิดจะเป็นลักษณะนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด นะ8 วัน 8 สีนะฮะวันละ59ท่านนะฮะแล้วก็ นะราคานะ299นะครับผมนะราคา299นะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะตั้งกล้องไว้แล้วก็เปิดเพลงนะฮะเพื่อไปนะทำความสะอาดนะถูศาลาดูแลพื้นที่นะครับผมนะ วอนปู่ปาริจิตป้าแตน อย่าลืมนะครับผมสั่งจองกันเข้ามาผ่าน ID Line หรือว่าเบอร์โทรของยูทูบเบอร์ทุกช่องได้เลยนะฮะ สำหรับเทียน มงคลประจำวันเกิดนะฮะ จำนวนจำกัดนะ59 เล่ม ต่อวันเท่านั้นนะครับผมนะครับ นะฮะเป็นปีแรกที่เราจะได้มีการแสดงโขนนะฮะ ชุดใหญ่เนาะนะฮะจากทีมงานคชภักดิ์ศิลป์ที่เคยมาแสดงตอนวันเกิดลุงช่างนะจำได้ไหมนี่แหละนะฮะปีนี้นะฮะเรามีการแสดงโขนแบบเป็นเรื่องเป็นราวตอน นะฮะ หนึ่งตอนเลยนะครับน่าจะร่วมครึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ยังมีละครเวทีนะมิวสิคลเรื่องราวองค์ปู่นะฮะ แล้วก็มีนะการฟ้อน นะ ช่วงเช้าเนี่ย599นางรำนะฮะ ส่วนกลางคืนก็จะมีอาจารย์แก้วเพทายเหมือนเดิมนะครับผมอาจารย์แก้วเพทายที่มาทุกปีนะฮะ เมื่อวานเราก็เจอท่านที่คำชะโนดนะฮะ ปีนี้ก็มาเหมือนกันนะฮะมาเหมือนเดิมนะอาจารย์แก้วเพทายนะฮะ